สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันและมังกร เรามาดูความคิดความรู้สึกนึกคิดของคนของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน หมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้คุณแล้วไพ่ทาโร่5ใบ แล้วก็ไพ่ความลับในหัวใจในความคิดความรู้สึกของเขาในจิตวิญญาณของเขา ที่มีพลังงานเชื่อมโยง นะในระดับจิตวิญญาณนะ ที่ คุณอาจจะไม่รู้ไม่ทราบนะคะอาจจะยังไม่แสดงออกไม่ได้บอกนะคะพฤติกรรมของเขา อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคลิปนี้นะคะมีแรงดึงดูดถึงคุณ แปลว่า ถึงเวลาที่คุณจะได้รับชมนะคะได้ฟัง หรือได้เข้าใจมุมมองความรู้สึกคนของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ตัวคนของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์ในความห่างไกลของคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณ มันเป็นลักษณะของคุณน่าจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่ได้คุย ไม่ได้ส่งข้อความหากัน ไม่ได้โทรหากัน หรือไม่ได้เดินทางมาเจอกัน เป็นคนที่อยู่ไกล เขาอยู่ไกลคุณ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ มีเรื่องต่างๆที่เรามันเหมือน ได้พูดคุยกันนิดหน่อย หรือได้ทำความรู้จักเนี่ยนะคะ แล้วมันก็สถานการณ์มันก็จบไปนะสถานการณ์ก็ทำให้เราสองคนเนี่ยห่างกันไปนะคะ ตอนนี้เขานึกถึงนะคะความสุขความสบายใจ เขามีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยากจะพูดคุยกับคุณนะอยากติดต่อสื่อสารหรืออยากปรึกษานะคะอยากขอโอกาสกลับมาทำความรู้จักคุณให้มากกว่านั้นนะคะเขารู้สึกหรือคิดสิ่งนี้นะ ใครบางคนนะคะ คนของคุณเนี่ย นะเขากำลังตัดสินใจนะอยากจะโทรหาคุณ นะเพื่อพูดคุยคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาหรือการโทรหาจากเขาเร็วๆนี้นะคะชาวธาตุดิน บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนคนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณ พาคุณไปออกเดทหรือพาคุณไปเที่ยว มันอาจจะใกล้วันวาเลนไทน์นะคะหรือว่าเขากำลังจะเดินทางมา ในสถานที่ที่คุณอยู่จังหวัดนั้นประเทศนั้น หรือหน่วยงานที่คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเขานะคะเขานึกถึงคุณเขาคิดถึงคุณนะคะเขานึกถึง ความสบายใจเมื่อคุยกับคุณนะคะ เขาบอกว่าไม่อยากให้สถานการณ์ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยนะ มันต้องห่างกันออกไป หรือมันไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้ปฏิสัมพันธ์เขาอยากให้คุณอะกลับมาอยู่ในวงโคจรหรืออยู่ในชีวิตของเขานะคะอาจจะเป็นในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นสถานการณ์จริงที่คุณและเขาเนี่ยนะจะต้องกลับมาเจอกัน หรือกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ เป็นพลังงานของถ้ามีเรื่องปัญหาหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะหรือมีเรื่องไม่เข้าใจนะคะเขาอยากเคลียร์กับคุณนะชาวธาตุดินคนของคุณอยากเคลียร์อยากง้อนะอยากคุยกับคุณก่อน อยากส่งข้อความหาคุณ อยากอธิบายนะเหตุผล ถ้ามันมีเรื่องหึงหวงหรือมีเรื่องไม่เข้าใจนะคนคนนี้จะพูด บางสิ่งบางอย่างเป็นการอธิบายนะถ้ามีเรื่องแง่งอนกันนิดหน่อย คุณอาจจะสงสัยในพฤติการหรือพฤติกรรมของเขาว่าทำไมทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่บอก หรือว่าหายจากคุณไป หรือในลักษณะที่คุณอาจจะหายหรือนิ่งเงียบจากเขาไปก็ได้นะคะชาวธาตุดินนะ ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานสิ่งที่มันเป็นความลับในหัวใจนะคะในจิตวิญญาณของเขาเนี่ย เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะจริงๆตอนที่เขาเจอคุณเนี่ยชีวิตเขานะคะ ก็ไม่ได้โฟกัสความรักความสัมพันธ์มากมายหรอกนะคะเขากลัวนะคะเขาไม่เชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยจบสิ้นมานะคะ เขาก็เลย เป็นพลังงานที่เหมือนคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ นะคะเหมือนกลัวความรักนะไปไปมามาหรือคุยบ้างไม่คุยบ้างมามาหายหายหรือวิ่งหนีคุณนะในตอนที่เขาเจอคุณ เขาบอกว่านะคะแสงสว่างเหมือนประหนึ่งว่าจิตวิญญาณของเขาตัวของเขาเองหัวใจของเขาเนี่ยนะคะ อยู่ในพลังงานของความเบื่อหน่าย ในพลังงานของความเศร้านะคะในพลังงานของเงามืดพอเขาเจอชาวธาตุดินเนี่ยคุณนะเป็นเหมือนพลังงานของ The Star เป็นแสงสว่างนะคะ มีออร่านะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่ชินนะคะความสบายใจ นะความสดใสความร่าเริงความเบิกบานของคุณนะสิ่งนั้นออร่าของคุณอ่ะมันก็แผ่ขยายไปถึงเขานะเขารู้สึกไม่ชินเขารู้สึกหวาดกลัวเหมือนว่าเอ๊ะคนนี้คือใครนะคะ เขาไม่เคยเห็นคนที่เป็นพลังงานแบบนี้นะเขาก็เลยวิ่งห่างไปหรือหายไป คุณจะสังเกตว่าเหมือนคนนี้ พยายามเหมือนผลักคุณออกไปนะพยายามเหมือนปัดเราในตอนแรกที่เราทำความรู้จักกันด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเขากลัวนะคะกลัวว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของเขานะคะ ต่อจากนี้นะคะตอนนี้เหมือนคนที่พิจารณาเหตุการณ์สิ่งเก่านะเขามาพิจารณาแล้วว่าสัญชาตญาณของเขาเนี่ยนะคะบอกว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างนะคะเขาบอกว่า karmic เนี่ยนะเหมือนเดจาวูแบบว่า เหมือนเป็นคนที่ในอดีตชาตินะสัญชาตญาณเนี่ยเขาบอกว่า นะคะคุณมาเพื่อนะ healing หรือเยียวยาจิตใจเขานะให้หัวใจเขาเนี่ยนะคะมันรู้สึกว่ามีความสุขเป็นพลังงานแห่งแสงสว่างนะคะจิตวิญญาณของเขาเนี่ยนะคะกำลังตื่นรู้กำลังรู้แล้วว่าเมื่อเจอคุณแสงสว่างของคุณหรือพลังงานของคุณนะความรักความรู้สึกของคุณความอบอุ่นอ่อนโยนความใจดีของคุณเนี่ย นะมันเป็นแบบ therapy อ่ะนะมา มาดูแลเยียวยาหัวใจของเขานะให้หัวใจเขาเนี่ยนะ รู้สึกถึงพลังงานของความรักความโรแมนติกนะพลังงานของความสีแดงเนี่ยนะหัวใจเขา มันก็เลยรู้สึกว่าอบอุ่น จิตวิญญาณเขาเหมือนจำได้นะคะว่าคุณและเขาเนี่ย อาจจะเคยเป็นคนรักกันมาก่อนในอดีตชาตินะ Family อาจจะเป็นพ่อแม่เป็นลูกเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เขารู้สึกว่านะเหตุการณ์นี้มันน่าจะเคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะมันเป็นพลังงานเหมือนเดจาวูนะตอนนี้นะไพ่ Judgment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้ไข นะคะเพื่อแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง หมอเห็นถึงพลังงานคุณและคนคนนี้นะคะหายจากการติดต่อสื่อสารไปสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยนะคะเลิกที่จะวิ่งหนีคุณสัญชาตญาณของเขาเนี่ยนะคะ รู้ว่า เขาเนี่ยนะไม่สามารถ นะคะวิ่งหนีหรือวิ่ง หนีหัวใจหรือความรู้สึกนะที่เขาเหมือนเชื่อมโยงหรือผูกพันกับคุณนะคะเหมือนคนที่รับรู้แล้วว่า เมื่อนึกถึงคุณนะคะหัวใจเขาอะนะก็มีความโรแมนติกขึ้นมานะคะเหมือนเมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกยิ้มได้ นะเหมือนว่าเรื่องที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาอะนะคะ หาทางออกไม่เจอหรือมันรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ นะไม่สามารถพูดบอกหรือปรึกษาใครนะอาจจะเป็นพลังงานตรงนี้ด้วยที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกอบอุ่นนะพลังงาน Family นะคะ นะแล้วก็ Past Life เนี่ยนะเป็นแรงดึงดูดที่เชื่อมโยงกันมากเลยนะคะในระดับแบบจิตวิญญาณ ตอนแรกคนคนนี้ นะอยู่ในโหมดของหดหู่ในโหมดของกลัวความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณมาเป็นคนนั้นที่healing หรือเยียวยาจิตใจ แสดงว่าคนนี้จะต้องพยายามที่เข้ามาง้อคุณหรือเข้ามาหาคุณ หรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องได้มาเจอนะคะหรือได้มาเกี่ยวข้องกันอีกนะคะในอนาคตเนี่ยคนคนนี้ก็คาดหวังสิ่งนี้นะชาวธาตุดินนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเขาบอกเราได้นะ ข้อความนะ หรือคำพูดที่เขาอยากจะบอกคุณนะชาวธาตุดิน หมอได้เปิดไปให้แล้วนะ เราจะเปิดให้5ใบนะคะ รักคนแก่มันผิดตรงไหน อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันนะคะ ผู้หญิงอาจจะอายุมากกว่าผู้ชายก็ได้ หรือผู้ชายอาจจะอายุมากกว่าผู้หญิงมากๆนะคะ อยากบอกให้รู้ความเย็นชาของผมมันคือการแสดง คิดถึงทุกวันนะ ฉันแกล้งมองไปรอบๆ แต่จริงๆ ฉันมองหาคุณ อะไรที่ฉันทำกับเธอ ฉันไม่อยากทำกับใครนะคะ อาจจะเป็นนะความสัมพันธ์หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้ว แต่ก็อยู่ห่างไกลกันไปนะคะ รอคอยที่จะกลับมาเจอกัน หรือรอคอยที่จะกลับมานะรอคอยที่จะกลับมาเริ่มต้นนะการเป็นครอบครัว เพราะว่ามันมี karmic ขึ้นมาด้วยก็คือกรรมหรือวิบากกรรม จากบุคคลอื่นที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะไม่เป็นไปอย่างใจนะคะอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ แต่พลังงาน Judgment เนี่ยนะคะขึ้นหรือออกมาบอกแล้วนะคะจักรวาลอาจจะทำให้คนคนนั้นน่ะจำได้นะจิตวิญญาณเขานะอาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งเก่าแล้วในอดีตว่า เอ๊ะทำไมเมื่อตัวคุณจากไปหรือหายไปเนี่ยนะคะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นเหมือนความหวังครั้งใหม่ของความรักของเขานะคะเป็นความหวังที่เขาอ่ะอยากจะมีความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หรืออยากเปิดโอกาสให้ตนเองมีความรักหรือมีมิตรภาพนะ partner buddy หุ้นส่วนเนี่ยนะคะซึ่งเขาอาจจะไม่ไว้ใจนะคนอื่นๆเนี่ยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะจากประสบการณ์ที่ไม่ดีของเขาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วย เอาละค่ะชาวธาตุดินนะคะ ประมาณนี้นะพฤษภกันย์และมังกร อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มา หมอปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้แล้ว แล้วก็ใต้ description box ก็มีรายละเอียดนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ